างโอ้ยบอสโจเข้ามา บอสสิจ้างบอสโจบอสโจบ่ว่างวันที่4บอสโจ บอสโจนี่แล้วก็สมเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เพราะว่าเรามีครูบารมี แล้วก็มีครูบารมีหลายคนนั่นแหละ เมียก็เป็นใจนำเด้คนสอนนนเนี่ยก็เก่งนำ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทั้งเพจค่ะ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการเบิ่งคลิปวิดีโอ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากแชร์ทุกคลิปวิดีโอนำ เบิ่งคลิปใด แชร์คลิปนั้น เบิ่งตอนใด แชร์ตอนนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เรื่องที่สาวน้ำยืนสิเว้าต่อไปนี้นั่น จริงๆ อยากเว้าตั้งแต่ช่วงเช้าๆแล้วล่ะ แต่ว่าสาวน้ำยืนก็มีภารกิจเนาะ เพิ่งว่างที่จะมาเว้าสู่กันฟัง เพิ่งสะดวกที่จะมาอัดคลิปพี่น้อง เป็นเรื่องที่บอสโจเพิ่นไปแชร์ไลฟ์ของคุณประจักษ์ชัย ไหทองคำนะคะพี่น้อง หรือว่านายห้างประจักษ์ชัยเนาะ เพิ่นไปแชร์ไลฟ์มา แล้วเพิ่นก็เข้าไปทักทายกัน อยากกินข้าวนำกันจั่งซี้นะคะ แต่ด้วยภารกิจหน้าที่แต่ละคนอาจจะยุ่งยาก ก็บ่ทันสะดวกที่จะมีเวลาไปกินข้าวนำกัน ไปคุยกันแม่นบ่คะพี่น้อง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้ฟังผ่านไลฟ์สดของคุณประจักษ์ชัยนะคะ เพิ่นก็เว้าชื่นชมพี่น้อง ชื่นชมบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากบอสโจไปคอมเมนต์ เพิ่นก็ชื่นชมออกมา เว้าถึงว่าถ้าเว้ายุคนี้ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ เว้าถึงยุคนี้ หมอลำโซเชียล ยืนหนึ่งในยุคนี้ ต้องยกให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องยกให้ ถ้าเว้าเรื่องผู้บริหาร ผู้บริหารเนาะ ที่ซุมื้อนี้ก้าวขึ้นมาเป็นนักธุรกิจเต็มตัว เพิ่นว่าเนาะ คือเหมือนครบวงจรแม่นบ่พี่น้อง ทั้งเป็นเจ้าของวงหมอลำ วงใหญ่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั้งรับงานในส่วนของมินิคอนเสิร์ต เข้าผับก็ได้ มีรถแห่นำ ยังจะมีในรูปแบบแบบพวกงานอีเวนต์ งานหยังแบบ คือในนามของสาวน้อยสะเดิดแบนด์ เป็นเจ้าของบริษัทค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดจั่งซี้นะพี่น้อง หมายถึงว่าครบวงจรแล้ว ถ้าเปรียบเหมือนนักธุรกิจ คือนักธุรกิจที่เต็มรูปแบบและประสบความสำเร็จ เพิ่นว่า เพิ่นยินดีนำพี่น้อง เพิ่นยินดีนำ เพิ่นว่าก่อนหน้านี้เมื่อจัก 3-4 ปีที่ผ่านมา เพิ่นเห็น เพิ่นก็ว่าสุดยอดแล้ว สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับบอสโจ แต่ว่าพอนี่เบิ่งปีนี้ว่าซั่นเนาะ พอมีอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาอยู่นำ ป๊าด พี่น้อง เพิ่นใช้คำว่าฮูดเอาเบิดซุอย่าง ฮูด ฮูดเอาเบิด ภาษาอีสาน รูดเอาทุกอย่าง ภาษากลาง รูดเอา กวาดเอา กวาดเรียบ <laughs> จักสิแปลว่าจั่งใด พี่น้องเข้าใจคำว่าฮูดเอาเบิดซุอย่างอยู่บ่พี่น้อง ฮูดเอาเบิดซุอย่างว่าซั่น คือไล่ว่าเบิ่งหั่นล่ะเนาะ ไหนจะหมอลำ ไหนจะเข้าผับก็ไปแม่นบ่ แบบรูปแบบมินิคอนเสิร์ต ยุคนี้ต้องยกให้หมอลำโซเชียล สาวน้อยเพชรบ้านแพง ยกให้บอสโจ ยมนินทร์ แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้นำกระแสโซเชียล ซึ่งเพิ่นออกโตเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บ่ได้ถนัดทางด้านนี้เด้ เพิ่นว่านะคะ แต่นี่คือการชื่นชมกันพี่น้อง การชื่นชมความยินดีไปนำกัน ที่สาวน้ำยืนเห็นแล้ว สาวน้ำยืนก็ว่า เออ เนาะ เพิ่นก็ชื่นชมซึ่งกันและกัน คนในวงการเดียวกัน บ่ว่าจะวงการใดก็แล้วแต่ละพี่น้อง จริงๆ แล้วนี่ เฮาควรจะชื่นชมยินดีเมื่อคนอื่นได้ดี แล้วเพิ่นใช้คำว่าไผดังไผรวย จงช่วยเขายินดี เชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบอุยกัน พี่น้อง คำนี้เฮาเคยได้ยินมาตลอด เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซุกยู้ ส่วนซูอย่าย้านลื่น คันแม่นผู้ใดเฮ็ดขี้ฮ้าย ให้ค่อยๆ เว้า ไขแก้ซอยกัน แม่นบ่คะพี่น้อง คำนี้ยังใช้ได้ตลอด นายห้างประจักษ์ชัยเพิ่นก็ว่า ไผดังไผรวย จงช่วยเขายินดี เพิ่นว่า แล้วก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นบอกผ่านมา บอกบอสโจว่า บอสโจเอ้ย ว่าซั่น หรือว่าหมอลำคณะอื่นๆ นำเนาะ เพลงของไหทองคำน่ะว่าซั่นเนาะ บ่ว่าจะเป็นน้องลำไย บ่ว่าจะเป็นศิลปินอีกหลายๆ ท่านที่มาอยู่ในสังกัด อ้ายสอนสินชัย ว่าเพิ่นเปิดเพลง มื้อวานเพิ่นเฮ็ดเพลงใหม่ให้อ้ายสอนสินชัย เอื้อยดารา เอื้อยดาราจั่งซี้เนาะ น้องนุชวิลาวัลย์จั่งซี้นะคะ เพิ่นบอกว่าเอาไปแกะเอาไปเล่นซอยกันเด้อ เพิ่นว่าในวงการเดียวกันเนาะพี่น้อง เพิ่นยินดีนำ แล้วเพิ่นบอกว่าถ้าเฮาซอยกันแบบนี้ วงการก็จะคึกคักครึกครื้น เพิ่นว่าเนาะ ก็สิม่วนไปนำกันน่ะนะพี่น้อง คือกันเลยเนาะกับบอสโจ บอสโจนี่บอกว่าจริงๆ ทุกเพลงมีลิขสิทธิ์ ทุกการแสดงมีลิขสิทธิ์ แต่เพิ่นอนุญาตให้ใช้ลิขสิทธิ์ บ่ว่าจะเป็นวงหมอลำ รถแห่ หมู่พวกเพื่อนฝูงเฮ็ดร้านอาหาร ผับบาร์ต่างๆ แม่นบ่ อนุญาตให้ใช้ลิขสิทธิ์ เป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันเด้ค่ะพี่น้อง แล้วม่วนไปนำกัน มีความสุขไปนำกัน สาวน้ำยืนเห็นแล้วก็อยากเอามาเว้า แล้วก็อยากจะหยิบยืมเอาคำเว้าเพิ่นนั่นล่ะ มาให้พี่น้องฟังอีกจักเทื่อหนึ่ง เพิ่นยกให้บอสโจ ยมนินทร์ แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เพิ่นว่านะคะ ในโลกใบใหม่ หมอลำโซเชียล ยุคโซเชียล เพิ่นถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย เพิ่นว่า ฟังแล้วขนคิงลุกพี่น้อง <laughs> ยินดีมีความสุข ฟังแล้วขนคิงลุกนะคะ แล้วผู้มีส่วนแฮงในยุคนี้นี่ก็คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะพี่น้องคะ สุดยอดอีหลี อ้าว พี่น้องคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณข้อความหรือว่าความรู้สึกดีๆ ที่นายห้างประจักษ์ชัยเพิ่นไลฟ์สด แล้วเพิ่นแสดงออกให้เห็นต่อบอสโจ แล้วก็ความสัมพันธ์เนาะ อ้ายเอื้อยน้องนุ่ง ความสัมพันธ์ มีหมู่ มีพวก มีพ้อง คือว่านะคะ บอสโจกับทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัย ไหทองคำ เพิ่นเอิ้นจั่งซี้ตั๊วเนาะ เพิ่นเอิ้นหยังก่อ อันนายห้างจักรติบ่ กับนายห้างโจติบ่ <laughs> แม่นบ่คะ เพิ่นเอิ้นหยัง นายห้างจักรบ่ กับนายห้างโจบ่ พี่น้อง <laughs> เอ้า พี่น้องคะ นี่ล่ะคือบอสจักรกับบอสโจ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอกับสาวน้ำยืน ฝากแชร์คลิปวิดีโอนำนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ
บอสโจนี่คือเป็นนักบริหารติดหมดละทุกชาติอะ ผู้บริหารหมอลำยุคใหม่ อันดับหนึ่งของเมืองไทย เห็นบ่ โหวตอีหยังก็แม่นหมด แล้วตอนนี้เฮ็ดสะเดิดแบนอีกได้ป่ะเนี่ย สะเดิดสะเดิดอีกได้ป่ะเนี่ย เออ อะญาอีกป่ะเนี่ย ไปไสก็แม่นหมด ดีว่าเราปั้นหมอลำได้เนี่ย ถ้าเรามาปั้นสายเด้าสายเด้งนี่ก็ดี โอ้ย มันสิงำกัน ดีว่าเราไปทางที่เราถนัด เราเก่งทางหมอลำ เราฟื้นหมอลำได้ภายใน 3-4 ปีเนี่ย แต่ก่อนไปลำอยู่นวนคร ผมหุ่นกับป๋าช่วยเนาะ ก็มาฟังเสกซาวกันอยู่ ก่อนโควิด ก่อนโควิดนี่แหละ หรือหลังโควิดหน่อยๆ เนาะ ตอนนั้นพี่หลี ซอหลียังบ่ทันเสียเด้ ผ่านไปอีกปีหนึ่ง มื้อนั้นซอหลียังดังอยู่นั่น เอารถเอาผาด รถเอาผาดคันดำๆ ป้ายแดงเลย เจหลีเฮานะครับ ก็เบิ่ง งึดเครื่องเสียง งึดเครื่องเสียง งึดจอ LED บอสโจ ตอนนั้นก็ว่ามันคักอะเด้ ได้มาอุ๋งอิ๋งมันปีที่แล้วมานี่ ว่านี่ ว้าย โหดไปหมดเลย โหดไปฮอดสายผับ ถ้าว่าปิดวงก็บ่ได้อยู่ได้เซา เพราะว่ามันมีมินิ หอบเอาเงินบัดเนี่ย มาหลอกมาไล่เมืองนอกเมืองนา หอบเอาคอนเทนต์ ข้อยเฮ็ดนำลาวบ่เป็น ข้อยยอมรับเลย ยอมใจ ยอม ยอม ยอมมันเนี่ย ผมก็เลยว่าให้ผมเฮ็ดหมอลำซะ ให้เฮ็ดเป็นนักร้องซะ ให้โจเฮ็ดหมอลำ โจมีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ประจักษ์ชัยก็สิมีแต่สาวใหญ่คือจั่งดารานี่แหม นักร้องผู้สาวๆ ก็บ่มาสมัครเด้ ขอบคุณสำหรับบอสโจแชร์แล้วว่าซั่น ปู๊ด ขอบคุณ บอสโจข่อยมักลาวหลายมื้อนั้น ลาวเฮ็ดคอนเทนต์มือถือตัวเดียวเนี่ย แป๊บๆ ลงบ่ถึง 5 นาที ทีมงานปาดตัวหนังสือให้ลาวปึ๊บปั๊บ ลาวบ่ค่อยได้ไลฟ์สดเด้ ลาวลงแต่ช่อง ลาวลงตั้งแต่ช่อง ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับน้องโจ โอ้ย ความสำเร็จนี่ ยินดีนำ ไผดังไผรวย จงช่วยเขายินดีนะ ยินดี มันทำให้วงการเฮาคึกคื้น มันทำให้วงการนี่คึกคัก เป็นหยังผมต้องปั้นนักร้องดารา เป็นหยังผมต้องปั้นสอนสินชัย เป็นหยังผมต้องปั้น อิหยังก่อนนะ บุญชู บัวผาง เป็นหยังผมต้องปั้นนุช วิลาวัลย์ ผมต้องมีเบอร์ใหญ่ เบอร์กลาง เบอร์น้อยนำเด้นะครับ เพราะว่าตลาดมันมาจั่งซี้ คนในคิดการตลาดเนี่ย บอสโจเนี่ยเป็นนักธุรกิจเต็มรูปแบบแล้ว ไม่ได้สร้างแต่หมอลำนะครับ ทำค่ายเพลง ทำรถแห่ ไปนำกันตลอดเนี่ย บอสโจก็เอารถแห่มาคันใหม่ ก็กำลังสิเฮ็ดกันอยู่เนี่ย